แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับวันนี้พรีเมียร์ลีกมี 6 คู่เรามาดูกันทีละคู่เลยนะฮะ คู่ทุ่มครึ่งเนี่ยฟอเรสต์จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะที่ซิตี้กราวที่ 3 เจอที่4แมนซิตี้เนี่ยวันนี้ถ้าชนะขึ้นที่ 3 เลยเพราะว่าตามอยู่แต้มเดียว แล้วฟอเรสต์มีโอกาส ที่จะหล่นมาที่ 5 ด้วยฮะถ้าเชลซีชนะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสำคัญนะครับ โดยฟอเรสต์นี่ฟอร์มหลุดนะแพ้แล้วก็มาเสมออาร์เซนอลเสร็จแล้วไปเล่นเอฟเอคัพกับอิปสวิชก็ดวลจุดโทษเข้ารอบมาฮือจับเลยฮะเข้ารอบ 8 ทีมมาแล้ว ชนะไป5-4 4 ตัวบนยังอยู่ครบนะฮะ ฮัสซันโอดอยคริสวูดกิฟส์ไวท์เอลังกาครับส่วนแมนซิตี้อยู่ที่ 4 ในลีกล่าสุดนี้ไปชนะสเปอร์ 1-0 แล้วก็มาชนะพีมัต 3-1 ใน FA คัพนะฮะ ผู้เล่นเกมรับอย่างอาคันจีสโตนก็ยังเจ็บอาเก้เจ็บเพิ่มไปคนหนึ่งเป็นเดือนเลยฮะโรดี้ก็ไม่หายมาสักทีนะฮะก็นอนกอดบัลลงดอร์ไป อาวุธหนักอย่างฮาแลนด์มามูชเดอะบอยโฟเดนพร้อมรบนะฮะฟอเรสต์อยู่ในช่วงขาลงนะแม้ว่าเล่นที่ซิตี้กาวนะแม้ว่าก็เจออาวุธหนักอย่างฮาแลนด์เดอะบอยมามูชโฟเดนเข้าไปเอาไม่อยู่นะ น้าแมวให้แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกชนะฟอเรสต์ครับ2-1ไบรตันกับฟูลแลม 4 ทุ่มนะฮะไบรตันอยู่ที่ 8 ชนะในลีกมา 3 นัดติดเลยยิงเชลซี 4-0 ไปยิงเซา4ยิงเชลซี 3-0 นะฮะไปยิงเซา 4-0 แล้วก็ล่าสุดชนะบอร์นมัธ 2-1 ในเกมดาร์บี้แมตช์ภาคใต้ นับใน FA ครับรอบ 4 กับรอบ 5 โดยนี้ก็ชนะ 5 นัดรวดเลยนะฮะล่าสุดนี้ก็ต่อเวลาชนะนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์ค 2-1 ฟูลแลมนะอยู่ที่ 9 ล่าสุดชนะวูฟ 2-1 ในลีก 4 นัดหลังชนะ 3 ใน FA ครับก็ไปเสมอแมนยูและยิงจุดโทษชนะ 4-3 นะฮะ อย่างไรก็ตามไบรตันเนี่ยแน่นอนกว่านะเปโดมิโตมะลุแตมินเต หนักหน่วงรุนแรงนะฮะนั่นแมวให้ไบรตันชนะคือจับแล้วกันฮะ 2-1 คริสตัลพาเลซกับอิปสวิชฮะ 4 ทุ่มเหมือนกันนะพาเลซอยู่ที่ 12 ในลีกชนะมา 2 นัดติดสวยๆเลยไปยิงฟูลแลม 2-0 แล้วก็ยิงวิลล่า 4-1 4 นัดหลังเนี่ยชนะ 3 ใน FA ครับก็อัดมิวอล 3-1 ฮะแต่วันนั้นอามาเตต้าเจอโกมิวอลฟาวฮะแล้วโหเย็บไป 20 กว่าเข็ม วันนี้ไม่พร้อมนะไม่เป็นไรฮะใช้ NKT เป็นหน้าเป้าเอเซ่ซาอาวุธหนักของพวกเขานะครับส่วนอิปสวิชอยู่ที่ 18 ตามวูฟ 5 แต้มต้องชนะเท่านั้นฮะแต่ในลีกดูนะฮะแพ้สเปอร์ 4-1 แพ้แมนยู 2-3 นำมาโดยดีแลบแจ็คคาร์ก เจเดนฟิโลจีนนะใน FA ครับก็แพ้ฟอเรสต์ด้วยการโดนจุดโทษตกรอบไปนะฮะพาเลตเหนือกว่าทุกอย่างฮะเตะในเซเฮิร์สปาร์คด้วยเจอบอลหลังโลกอย่างอิปสวิชงานนี้โอกาสเช็คบินสูงเลยครับน้าแมวเชื่อว่าพาเลตจะชนะ 3-1 ลิเวอร์พูลกับเซาฮะโอ้โหลิเวอร์พูลนำ13 แต้มแข่งแล้วก็นัดหนึ่งก็จริงฮะแต่ว่าเตะในแอนฟิลด์เจอกับบ๊วยฮะวันนี้ฮะแน่นอนฮะ อาร์เนอร์สล็อตก็ต้องใช้ผู้เล่นที่สำรองเยอะหน่อยครับเพราะอะไรครับเดี๋ยวมีเกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงรออยู่นะฮะสำคัญสุดๆเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะดาวินนูนเยสเคอร์ติสโจนซีมิการ์ดพวกนี้น่าจะได้ลงสนามนะแต่ยังไงบังโม ต้องเป็นตัวจริงแน่ฮะส่วนนักบุญนะ ทางลิเวอร์พูลนี่เขารอเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการนักบุญคุณรอตกชั้นอย่างเป็นทางการนะฮะเพราะฉะนั้นแต่อาจจะไม่ขาดลอยถึง 3-4 ประตูฮะ2ลูกนี่กำลังสวยฮะน้าแมวให้ลิเวอร์พูลชนะ 3-1 เบรนท์ฟอร์ดกับวิลล่าคู่นี้เที่ยงคืนครึ่งที่ลอนดอนเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 11 3 นัดหลังในลีกนี้ได้ไป 7 แต้มนะชนะเวสต์แฮมมายิงเลสเตอร์ 4-0 ถึงถิ่นนะฮะและล่าสุดเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 สมบูรณ์ด้วยนะฮะวิทซ่าเอมเบโมดัมสการ์ดชาเดอร์คริสเตียนนอร์การ์ดครบเลยฮะส่วนวิลล่าอยู่ที่ 10 แพ้พาเลตนัดล่าสุด 1-4 แล้วก็มาชนะคาร์ดิฟในบอลถ้วยเอฟเอคัพ 2-0 แล้วมาชนะคาบูชที่เบลเยียม 3-1 ยังไม่มีโอนาน่านะแต่ว่าใกล้แล้วล่ะนะฮะ วัตกินแรมซี่อาเซนซิโอฮอตเลยนะฮะอาเซนซิโอโรเจอร์สเบนฟอร์ดเตะในบ้านนะสภาพทีมดีด้วยวิลล่าพวกเขาเน้นแชมเปี้ยนส์ลีกนะเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเกมมาขับบูชยังประมาทไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะนั่นแปลให้เบนฟอร์ดชนะครับอาศัยจังหวะนี้ชนะ 2-1 ส่วนวูฟกับเอเวอร์ตันมากันตี 3ใครจะดูก็ดูนะแมวขอหลับก่อน วูฟนี่บอลหนีตกชั้นนะฮะอันดับ 17 เจออันดับ 16 แต่เอเวอร์ตันเหนือกว่า 10 แต้มวูฟไปไม่สนใจตรงนั้นนะฮะพวกเขาโฟกัสว่านำเลสเตอร์กับอิปสวิชอยู่ 5 แต้มต้องมีแต้มนะฮะแต่ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนี่ตกรอบเลยครับนะฮะยิงจุดโทษแพ้บอลมาสัปดาห์ก่อนก็แพ้ฟูลแลมเอเวอร์ตันนี่ไม่ชนะไม่แพ้ในลีกมา 7 นัดติดนะฮะชนะ 4 เสมอ 3 เพราะฉะนั้นโมเมนตัมอยู่ที่เอเวอร์ตันนะฮะวันนี้น้าแมวมองว่าเบโต้ดูกูเล่ลินสตอมแจ็คเฮนริสันน่าจะช่วยให้ทอฟฟี่บุกมีแต้มเป็นอย่างน้อยนะฮะโอกาสจบที่ 1-1 มีสูงครับนี่ครับสกอร์ทั้ง 6 คู่ของน้าแมวในวันนี้ครับ